พอดีเลยครับมาทันจอกระดกพอดีนะครับกำลังจะเอาขึ้นพอดีเลย อันนี้เพิ่งมาเหรอครับ
มาครับ
จอ ณัฐมนใช่ไหมฮะณัฐมนของใครครับ
ใช่ครับใช่ครับ ของผมครับ
ของของพี่ใช่ไหมครับชื่อพี่เลยใช่ไหม
ชื่อลูกสาว
ชื่อลูกสาว โอเคตามสบายเลยครับ อันนี้กำลังจะเอาจอกระดกนะครับสามสามเสานะครับวันนี้ หาดูยากแล้วครับจอกระดกนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ อันนี้เป็นชื่อลูกสาวนะครับ ณัฐมนภาพยนตร์ หนังบริการแถบฉะเชิงเทราทั้งนั้นนะครับอ่าขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว แน่นอนจริง เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดู เอาจอหนังขึ้นนะครับเป็นจอกระดกนะครับ หาดูยากแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว เรียบร้อยนะครับง่ายมาก ช่วยกันยกนะครับ มากับจอนี้เลยนะ
ครับครับครับเพราะว่ามันมีมัน
เบาดี ง่ายๆนะครับจอกระดกนะครับ
เหมือนสมัยก่อนหนังก็ยา
เออเหมือนหนังขายยา <laughs> ไม่หนักหนักไหมฮะไม่หนักนะ โอ้หลังเขียว นี่ครับพาท่านผู้ชมมาดูนะครับวิธีการขึ้นจอกระดกนะครับ
ถอยหลังถอยหลัง ไปถอยไป
อย่างนี้ทำเป็นจอโค้งเรดาร์ได้ไหม
ดึงหลังยัง
เรียบร้อยนะครับง่ายๆนะครับ จอกี่เมตรอะครับ
หกเมตรครับ
หกเมตร
ครับ
ใช้ระบบอะไร
ฟิล์มครับ
ฟิล์ม
ครับ
เดี๋ยววันนี้พาท่านผู้ชมมาดูระบบฟิล์มนะครับเยอะมากเลยวันนี้ ไม่มีดิดิจิตอลก็มีใช่ไหมครับวันนี้
ครับดิจิตอลก็มีครับครับ
บางจอ
แต่ผม
วันนี้ฉายเรื่องอะไร
อ่าเนวันนี้หนังเรื่องอะไรมา เอาหนังเรื่องอะไรมาฮะลงเตรียมครับลงเตรียมครับ
ลงเตรียมกี่เรื่อง
สองเรื่องครับ
สองเรื่องโอเค
ครับครับ
วันนี้ใช้ตู้กี่เขาเรียกว่าอะไรอะตู้กี่นิ้ว
สิบแปดนิ้วกับสิบห้านิ้วครับเสียงกลางสิบห้านิ้ว
สิบแปดนิ้วกับสิบห้าสิบห้าเสียงกลาง
ใช่ครับ
อ๋อ ผมเห็นตู้อย่างเงี้ยเหมือนพันแสงแถวภาคอีสานเขาใช้กัน
ครับครับ
เขาเรียกว่าตู้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราอันนี้ผมเรียกไม่ถูกครับเรียกไม่ถูก
<laughs> ตู้ลูกเต๋าอ่ะ เล็กๆเนาะ
ครับครับ
น่าจะฟังสบายๆวันนี้ พี่ฉายเองเลยไหม
ครับผมฉายเองครับมีพวกฉายด้วยนะ
อ่า พวกฉายด้วยพวกพวกฉายด้วย
ใช่ครับ ผัดกันผัดกัน
เดี๋ยวเรามาดูเตาฉายนะครับโอ้ยังสภาพสวยเลย อันนี้ของอะไรเตาของอะไร
อันนี้เตาเตาทองซิมเป็กซิมเป็กอ่าซิมเป็กหลอดสามโลครับ
เดี๋ยวพี่ไปใกล้ๆเลยครับ ซิมเป็กสามโลเป็นเป็นหลอดใช่ไหม
ครับหลอดสามโล เป็นหลอดครับเป็นสีนอนแล้วครับ
เออ เสียดายเนาะไม่ได้เห็นตอนเปลี่ยนถ่าน
เตาถ่านผมก็มีผมยังอนุรักษ์เตาถ่านอยู่ครับ
<laughs> มียังมีถ่านเหลืออยู่ไหม
มีครับจะมีครับผม
เวลาถ้ามันหมดเราไปหาซื้อที่ไหนอ่ะ
ก็ เอ่อในกรุงเทพยังมีอยู่ครับ
มีขายอยู่เนาะ
ยังมีขายอยู่ครับ
อ๋อแต่หายากไหม
ก็ไม่ยากครับยังมีขายอยู่
ยังมีอยู่
ใช่ครับ
อย่างนี้มันมีกี่แอมป์กี่โลกี่อะไรเขาเรียกว่าอะไรยังไง
หมายถึงอะไรถ่านแล้วครับ
อ่ะพวกถ่านพวกอะไรอย่างเงี้ย
ถ่านก็มีเจ็ดสิบแปดสิบครับ
แล้วของพี่อะครับ
ผมใช้ทั้งเจ็ดสิบแปดสิบครับ
อ๋อใช้ในตัวเดียวกันได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
มันมันต้องเปลี่ยนตัวแปลงอะไรไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ก็คือถ้าถ่านใหญ่มันก็จะแสงแรง
คือร่องมันร่องมันอาจจะใหญ่หน่อยเราก็ทำร่องไว้ใหญ่หน่อยแล้วมันมีตัวตัวล็อกอยู่ครับ
อืมแต่ก็ไม่มีผลกับเรื่องหม้อแปลงหม้ออะไรใช่ไหมฮะหม้อสเต็ปอะไร
ไม่มีครับหม้อแปลงมันมันได้อยู่แล้วครับ
เออคือมันได้ทุกทุกขนาดอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพียงแต่เปลี่ยนถ่านให้แสงมันแรงขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ คือแปดสิบมันก็
อ๋อ
ตัวใหญ่เจ็ดสิบก็คือตัวเล็ก
อืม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 มันหมดเร็วกว่ากันไหม
เราอยู่ที่เราเร่งครับ
อ่า
เราเร่ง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 มากเร่งน้อย
ก็คือเรายิ่งเร่งมากมันก็จะหมดเร็ว
ใช่ครับ แต่ว่าตัวตัวตัวแปดสิบก็จะช้ากว่าเจ็ดสิบ
อ่าครับผมครับ โอเคพี่ตามสบายเลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมไปสอบถามใหม่
ครับครับ
<laughs> ดูนะครับผมพามาดูนะครับเครื่องฉายแบบ อ่าฟิล์มนะครับ ห่ออย่างดีเลย สวยงามนะครับจอยาวนะครับวันนี้ อันนี้เป็นจอสโคปป่ะครับ จอสโคป เดี๋ยวพามาดูตู้หนังนะครับเล็กๆกระทัดรัดนะครับน่ารักน่ารักนะครับ แหลมข้างละตัวนะครับข้างละดอก ตู้ พี เอ นะฮะสิบห้านิ้ว อันนี้ก็จะเป็นสิบแปดนะครับ เหมือนตู้ของเสี่ยดอนนะครับพันแสงภาพยนตร์ที่ยโสธรนะครับคล้ายๆกันนะครับ พิเศษอย่างหนึ่งนะครับจอด้านหลังจะเป็นสีเขียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลกับภาพไหม เดี๋ยวเราไปดู เครื่องฉายก่อน
แต่ก่อนในโรงหนังเขาไม่เขียนเล่นเจ้าของโรงหนังเขาเห็นด่าที่หมายมาปวงเลย ยกไหนเอาเตาออกมาดิยกไปอย่างนี้หล่น เอาก็โทรไม่ให้คนเลย โอ้โห ตอนเบาๆไม่เอา เอาเตาวางมึง เอาบอกแล้วแฟนบอก เอาวาง เออเอาขาไปดิมันรอแค่ เด็กรอหนักนะเนี่ย
พี่ระยะฉายกี่เมตรเนี่ยจากจอมามาเครื่องฉายกี่เมตรเนี่ย
นับนับเป็นเก้าครับ
นับเป็นเก้ากี่เก้า
ประมาณเอานักยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสองยี่สิบสามเก้า
ครับแล้วแต่เบอร์เลนส์
อ่า
แล้วแต่เบอร์เลนส์ที่ใช้กับจอ
มันปรับเข้าปรับออกได้ไหมอย่างสมมติว่าเราก้าวไม่ถึงเนี่ยมันมันจะมีผลกับ
ไม่ได้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเบอร์เลนส์ช่วยเอา
เต็มไม่เต็ม ต้องเปลี่ยนเบอร์
ใช้เลนส์ช่วยมันไม่เหมือนโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์มันมันปรับในตัวได้
มันปรับได้
หนักยิ่งกว่าตัวนั้นอีกอะ
สี่เก้า
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเก้านะครับจอนี้นะครับ หกเมตรเนาะหกเมตร หกเมตรยี่สิบสองเก้านะครับ ใช้เก้าใช้เก้าเอานะครับ ไม่ต้องใช้เชือกนะครับ พี่ผมเห็นจอมันสีเขียวมันมีผลกับภาพไหม
ก็คือไว้กันแสงข้างหลังครับ
อ๋อเป็นบังไว้เฉย
ถ้าใช่ครับไว้ไว้ไว้บังแสงข้างหลังที่ว่าจะเข้าเข้าจอ
เหมือนถ้ามีพวกแสงไฟจากงานวัดอะไรอย่างนี้มันก็จะช่วยได้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนึกว่ามันจะมีผลทำให้ภาพสว่างขึ้นอะไรไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
อืมแล้วแล้วมันเห็นมันมีบางจอที่เป็นสีน้ำเงินน่ะอันนั้นมีผลไหม
ก็มี ก็บางบางบางตัวก็มีผลกับภาพเหมือนกันเพราะผมก็มีจอสีน้ำเงินแบบนี้ครับผมมีสองผมมีสองสีครับจอใหญ่ผมก็เป็นจอสีน้ำเงินอย่างนี้ครับ
ครับ อ่าอ่า ครับทำให้มันแสงสว่างขึ้นเหรอหรือว่าไงทำให้จอ
คือมันก็มีคือมันก็มีผลกับระบบการบังแสงเหมือนกันแล้วจอภาพจออะไรมันก็อาจจะสวยขึ้น
รับแสงได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับครับครับ
ดูนะครับ มีมีได้โมใหม่มั้งไหมฮะตัวนี้
อันนี้ก็ตอนนี้ทำใหม่ปกติมันเป็นเตาหลอดไอ้เตาถ่านอยู่
ครับ
อันนี้ก็คือมาทำเป็นเตาหลอด
เกียบดับไหม
กี่โลนะตัวนี้ฮะ
ตัวที่สามโลครับ
สามโลนะครับโอ้โหดูดูสายนะครับ สามโลนะครับ ตัวนี้ฉายจอใหญ่สุดได้เท่าไหร่
ก็คือไม่เกินสิบสองเมตร
สิบสองเมตรนี้หรือ นี่พอดีละ
ครับ
มันเป็นขนาดเล็กใช่ไหมฮะตัวเนี้ย
ใช่ครับตัวนี้เตาเตาเล็กก็เตาถ้าเป็นเตาถ่านก็คือเป็นเตาพวกเตาห้าสิบด้วย
อ่า อ่า
แต่คือเวลามาแปลงว่าเนี่ยคือมันเล็กกระทัดรัดมันสวยงามเลย
ครับ ของพี่พวกรับงานอีเวนต์ด้วยไหม
ไหนครับ
อย่างงานตามศูนย์ราชการงานตามห้างอะไรอย่างเงี้ย
พวกนั้นผมไม่ได้รับครับผมก็รับงานวัดงานชาวบ้านทั่วไปนะครับ
อืมอยากจะรับแนวนั้นไหมฮะเพราะว่าบางทีเห็นมันค่าตอบแทนมันก็จะสูงเหมือนกันนะ
ครับครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อเผื่อท่านไหนที่สนใจตามงานอีเวนต์ต่างๆอะไรเงี้ย
ก็ศูนย์แปดหนึ่งสามศูนย์ห้าแปดแปดหนึ่งเก้าอ่ะ
ครับ
ผมมีทั้งระบบ หลอดและก็คือระบบถ่าน
ครับดิจิตอลด้วย
ครับ ดีนี่ตอนส่วนมากผมผมจะไม่เอาผมเอาระบบผมเน้นระบบฟิล์มอนุรักษ์ระบบฟิล์มอยู่
มีไหม อ๋อเป็นฟิล์ม
ใช่ผมเน้นระบบฟิล์มดิจิตอลคือต้องให้
อืม
พวกเขาไปเพราะผมไม่ไม่ เน้นระบบฟิล์มอย่างเดียว
ครับครับ อันนี้คือพี่รับงานแบบจริงจังไหมฮะหรือว่าเป็นงานอดิเรก
คือผมถามว่ารับงานจริงจังไหมคือมันมีงานก็ไปไม่มีงานก็มีงานประจำทำอยู่
เรามีงานประจำอยู่แล้ว
มีงานประจำทำอยู่ครับ
อืมครับผม
ถ้ามีงานก็ไปครับ
ครับครับ
ไม่มีงานก็มีงานประจำทำครับ
อืม อันนี้ก็คล้ายๆกับว่าเป็นงานอดิเรกไป
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ดูนะครับ อยากจะให้หนังกลางแปลงได้อนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่าสภาพของเครื่องฉายแล้วก็ จอนี่คือยังยังสมบูรณ์แบบอยู่เลย
คือระบบฟิล์มมันคลาสสิกกว่าพวกพวกดิจิตอล
ใช่ แต่มันเสียอย่างเดียวนะเพราะฟิล์มเขาไม่ได้ผลิตแล้ว
ใช่ครับใช่ครับคือเราก็ฉายหนังวนกันอยู่เงี้ยอ่าหนังที่มีฮะฉายวนกัน
อืม ครับ อย่างของพี่นี่เช่าฟิล์มไหมหรือว่าซื้อมาเก็บไว้มั่ง
ก็ก็มีทั้งเช่าทั้งไม่เช่าแหละครับ
อือฮึอย่างของพี่น่ะซื้อมาเก็บไว้เยอะไหมตอนเนี้ย
ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะฮะส่วนมากส่วนมากก็หนังก็ไม่เยอะเท่าไหร่ที่ซื้อเก็บไว้ครับ
ครับเนี่ยแล้วสภาพล่ะครับ สภาพยังเป็นยังมันเป็นเส้นไหมฮะ หรือว่ายังมีสภาพดีอยู่
บางบางเรื่องก็มีเส้นบางภาพบางเรื่องก็สภาพยังดีอยู่ก็คือมีเส้นหัวท้าย
อือฮึ หัวท้ายตอนเปลี่ยนฟิล์มแค่นั้น
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วหนังที่แบบดังๆที่ที่พี่ซื้อเก็บไว้อะมีเรื่องอะไรมั่ง
ตอนนี้ไม่มีหนังดังแล้วผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เก็บหนังดังไว้ฮะแต่ว่าถ้าเป็นหนังหนังที่ว่าไอ้ดังๆหน่อยบางทีส่วนมากก็ผมก็ต้องหา
หนังก็คือหนังมา
นู่นน่ะมันอันเดียว
ต้องหาแบบเวลาเขาจะไปฉายเงี้ยต้องหาหนังไป
อืมอืม
ส่วนมากผมมีหนังก็หนังพื้นๆธรรมดาพวกนี้ครับ
ธรรมดา
ใช่ครับ
เก่าสุดนี้เรื่องอะไร
เก่าสุดก็คือ
ฮะ
เอาออกแล้วตัวเก่าตัดสายออก
ไอ้
ตัดสายตัวเก่าออกก่อน
เอาแล้วนี่ตัวอะไร
อะไรไอ้พงตัวหนังไทยหลังเราตัวนั้นเรื่องอะไรมหาการอะไรนี่คนมหาการคนมหาการครับ
คนมหาการครับ
คนมหาการ
ใช่ครับ เป็นหนังเป็นหนัง
ของไอ้ในไอ้นี่น้ำเล่นเป็นพระเอกอะ นี่นี่น้ำเป็นเป็นพระเอก
ครับ
พันนาที่ไกลกำกับ
พันนา
ครับ
ครับ
อ๋อหนังพันนาโอ้ยหนังขายดี
ครับครับ
ต่างจังหวัดนี่เขาชอบเลย
เป็นเป็นหนังบู๊ครับเป็นหนังบู๊
เออหนังพันนาใช่ไหม
ใช่ครับสนุกครับ
นี่ครับท่านไหนสนใจนะครับ งานศูนย์งานราชการหรืองานตามห้างนะครับ สนใจที่แบบเอาไปฉายเป็นงานวินเทจนะครับ เพื่ออนุรักษ์หนังกลางแปลงไว้นะครับ ติดต่อพี่เขาได้นะครับ ณัฐมนภาพยนตร์นะครับ ดูตามจอนะครับ ผมให้เบอร์โทรไว้แล้วนะครับ ตำบลหัวสำโรงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า แปด แปด หนึ่ง เก้า นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผ่านโดยตรงของพี่เขาเลย
โอ้พอดีเลยตัวนี้พัดลมเปล่าเสียบมาเลยเนี่ย
ฮะ
มันมีไว้ตรงมีตรงมีตรงคู่ตรงเมียมี
อะไรอ่ะ
ขายพัดลม
พัดลมกี่ม้วน
นะ
สองร้อยยี่
เออ
เสียบปลั๊ก พอบอกปลั๊กพอบอก
โอ้เหลือตัว
บานล้วนเดี๋ยวตีสิ
สามสี่ตัว พออ่ะ
เอาเอาทำนี้ก่อนเดี๋ยวสายลำโพงเพิงโอ้ยแอดใช้เวลายอมรับ
เมื่อก่อนเวลาฉายนะ คนหาหนังไม่เจอนะ ต้องมองขึ้นท้องฟ้า
แสงเนี่ยไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เป็นหลอดซีนอนไปแล้ว
ครับ หาหนังไม่เจอก็มองขึ้นท้องฟ้าเอา
ใช่
รับรองหาเจอ
<laughs> ตามวันนอกนะตามวันนอก
ครับ
เออพอดีเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหมดรุ่นไหนเนี่ยอืมแล้วก็อย่าลืมนะเวลาเก็บไปเก็บไปด้วยนะ
เก็บไหน
อ่ะเนี่ย
เอาไปบ้านเลย
อันนี้ดูดความร้อนเหรอครับ
ครับตัวนี้ไม่พอเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัว
ให้มันใหญ่กว่านั้น
ครับตัวนี้ไม่พอ
อันนี้ดูดความร้อนนะครับเครื่องมันจะร้อนต้องเอาเบอร์ใหญ่ๆหน่อย
อ่ะแล้วคุณทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดก่อน
โอ้โห
อ๋อต้องต้องตัดสายอะไร
ตัดเนี่ย
แกะตรงนี้ในนี่
ไม่มี
เอาไว้
ได้
เดี๋ยวผมพามาดูขั้นตอนการติดตั้งเครื่องฉายนะระบบฟิล์มนะครับ
เอช่องอะไรฮะ
พี ดี พัท
พิพัฒน์
ช่อง พี ดี พัทเกี่ยวกับหนังกลางแปลง
เรา
ครับ
มันมันอยู่ใน
YouTube
อ๋อผมว่าไอ้ไอ้ช่องสาย
พี่พี่เข้าช่อง YouTube อะครับดูในโทรศัพท์
ครับครับ
เปิดตู้พิมพ์คำว่า พี ดี พี แอล ยู เอส เดี๋ยวขึ้นเลยหนังกลางแปลงเพียบเลย
เอาเข้าดู
ครับ
นะครับแปลงเพียบเลย
เปิดเข้าไปดู
ผมก็เคยดูอยู่
ดูอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ฝากติดตามด้วย
ติดตามตลอดอะ
ครับขอบคุณมาก
งานนี้ก็งานแรกนะผม
เดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปกินบุรีระบบคุยเหมือนกันสายจอ
<laughs>
เอาเครื่องมาลองกับเขา
ผมจะพยายามหาเกี่ยวกับเครื่องฉายฟิล์มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับหาดูยากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นดิจิตอลหมดแล้ว
ดิจิตอลหมดแล้ว เรา
อันนี้ทำอะไรอะฮะ
อ๋อจะเปลี่ยนสายพัดลมครับ
อ๋อมันต้องเปลี่ยนเบอร์อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ใส่ฮะพอดีเอาตัวตัวใหญ่ใส่
ครับ
นี่นะครับ
เปลี่ยนพัดลมเบอร์ใหญ่
อันนี้มือฉายประสบการณ์สามสิบกว่าปี
นี่นะครับสามสิบกว่าปีนะครับ
อ่าครับ สามสิบกว่าปีครับ
ยังไม่เกิดเลยมั้ง
ไม่เคยฉายฟิล์มขาดนะครับฟิล์มไหม้ไม่เคยนะครับ
เละเลยครับทั้งม้วน
<laughs> แต่รู้สึกว่าสมัยนี้เขาอยากเห็นฟิล์มไหม้กันนะ
มัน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 เป็นมัน
ครับเออใช่
<laughs>
เป็นอะไรที่คลาสสิกไงพี่
เออ
คลาสสิกมากเพราะว่าทุกคนก็ชอบ
เคยไหมเคยฉายฟิล์มไหม้ไหม
เฮ้ยคนเล่นน่ะเคยทุกคนน่ะ
เป็นยังไงตอนฉายแล้วเรารู้สึกยังไง
คือ
มันหลุดนะฮะมันหลุดมีมันหลุด
มัน พอฟิล์มไหม้แล้วนึกถึงตอนเด็กๆเราไปนั่งดูที่วัดเด็กๆฟิล์มไหม้อ่าจะต้องมีคนโห่โหนาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนที่เขาโห่รู้สึกยังไง
รู้สึกเออมันก็เรื่องธรรมชาติอะนะ
<laughs> ขำๆ
มันมันมันเสียอรรถรสไงคนดูใช่ไหม
อืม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 
ก็เหมือนกับ คนป่าคนดงก็เนอะนานๆมีหนังมาทีสมัยก่อนน่ะบ้านเรา
เออ ครับ
แต่ตอนนี้มันมันโลกโซเชียลมันเยอะมันก็ดูในโทรศัพท์ได้อะไรได้
แต่รู้สึกว่าสมัยนี้เขาจะโหยหาเรื่องอย่างนั้นนะ เขาอยากเขาอยากเห็นฟิล์มไหม้กันนะ
เออผมไปหาเหรอผมไปหาเดี๋ยวคืนนี้ทำให้ดู
<laughs>
เดี๋ยวคืนนี้ทำให้ดู
คือเขาเขาไม่เคยเจอไง
เดี๋ยวคืนนี้ยอมเสียฟิล์มทำให้ดู
<laughs> ต้องดูในห้างนะครับว่ายอมให้ฟิล์มไหม้หรือเปล่า
วนเวียนมาแล้วกันเดี๋ยวทำให้ดู
<laughs> คุยกันเล่นๆนะครับท่านผู้ชมอย่าซีเรียสนะครับ พี่อะไรเนี่ยยังไม่รู้จักชื่อเลย
ฮะเหน่ครับ
พี่อะไรนะ
เหน่เหน่
พี่เนอ่าพี่เนนะครับมือฉาย
ครับ
สมเสน่ห์ภาพยนตร์
ประการนะครับ
<laughs> ไม่ใช่
อ่าอ่าอันนู้นสมพงษ์ภาพยนตร์นู่น
ไม่เคยมีไม่เคยมีเพิ่ง
นี่นะครับ
ครับ
มาเล่นกับเขา
มีทุกคนนะครับมีหน่วยหนังทุกคนนะครับ
ทำเล่นทำเล่น ชอบ
รู้สึกว่าคนทำเล่นนี่จะจริงจังกันทุกคนนะครับ
ทำเล่นๆทำเล่นๆทำเล่นๆใช่จมลึกจมลึก
จากเล่นๆนะครับแล้วถอนตัวไม่ขึ้นนะครับ เออ
เล่นไปเล่นมาลึกเลย
มาดูอีกมาดูอีกทีหนึ่งของเต็มบ้านแล้วนะครับ
จมลึกเลยลึก หมดหมดแล้ว หมดตัว
<laughs> เปิดตรงนี้ได้ไหมดูพี่เขาต่อ
ได้ครับ เดี๋ยวนะ
เอาต่อได้แล้ว
<laughs> ได้แล้วเหรอ
อันนี้คาไว้นี้ก็ได้
อ่า
อันนี้มันไว้สำรอง เอาใส่ได้เลย
อะไรวะ
ได้ลองใส่ดู ลองใส่ดู สวมได้ไหมติดสายป่ะ
ติดสายดิ
สวมไปเลยกดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน็อตออกก่อน
อ่า
เมื่อก่อนผมเห็นมันเป็นเครื่องแปลงตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนี้มันเหลือแค่นี้เองเหรอ
ครับ เขาเรียกซิลิคอน
ซิลิคอนนั้นจะใช้ถ่านครับใช้ระบบถ่านรุ่นเก่าครับ
ซิลิคอน เราใช้ระบบฐาน
มันมีเครื่องใหญ่กับเครื่องเล็กวางประกบกันอ่ะเดี๋ยวนี้มันเหลืออยู่แค่เนี้ย
นะพี่พงษ์ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้าง
ตัวนั้นต้องใช้ถ่านถ้าถ้าถ้าเป็นซิลิคอนต้องใช้ถ่านครับซิลิคอนใช้ถ่าน
อ่าครับผมไอ้ที่อยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับที่ถ่านที่ว่าแสงพุ่งข้างบนน่ะนะต้องใช้ตัวนั้น
อ่าแต่ไอ้ข้างล่างก็จะเป็นตัวแปลงไฟ
ใช่แปลงไฟเป็นซิลิคอน
ครับ
ถามว่าถึงถึงเห็นรูน็อตยัง
ก็อย่างจอผมยังใช้กันอยู่ครับจอผมถ้าเป็นระบบถ่านยังใช้กันอยู่
เออยังอนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์อนุรักษ์ไว้อยู่ครับ
ครับ
ไว้สำหรับไว้วัดไหนที่ต้องการระบบถ่านนะระบบถ่านพวกผมก็มีอยู่
โซนโซนของพี่เนี่ยฉะเชิงเทราเนี่ยเขาเน้นพวกตู้ผีเสื้ออะไรไหม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้เล็กๆสมัยก่อนอาจจะมีครับแต่เดี๋ยวนี้ส่วนมากคือขนย้ายสะดวกหาความสะดวก
สมัยก่อนเหรอครับ มีอยู่ใช่ไหม แบบขนไอ้
เล็กๆแล้วก็ขนอ่าเล็กๆแล้วก็ขนย้ายสะดวกแต่ก็อาจจะหลายใบหน่อย
เล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ระบบแบบ อืมอืมอืม เมื่อก่อนยุคของพี่เนี่ยตู้ไหนที่เขานิยมกันนะฮะ
ไปยังได้ไปยัง
สมัยก่อนก็เป็นผีเสื้อครับ
ตู้ผีเสื้อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งนั่นนะ
น่าผีเสื้อ
เออแค่นี้นิ่งอ่ะ
นะแต่ในยุคนี้คือมันคล้ายๆว่ายังไงฮะการขนย้ายและอย่างแรงงานคนอ่ามันน้อยและอีกอย่างหนึ่งมันไม่คุ้มกับค่าที่ว่าเราจะขนไปเยอะ
ว่าจ้าง
เดี๋ยวเขาบอกกี่เรื่องให้ห้าเหลืองว่ะ
ๆได้ครับค่าจ้าง ส่วนมากคือทุกวันนี้ที่ทำกันเนี่ย
เหนียวอื้อเลย
เอาขึ้นก่อนดิเอาจะเพิ่งแน่นนั่น
คือใจรักใจชอบทั้งนั้นนะถ้าไม่รักไม่ชอบก็คือมันคือค่าตอบอ่าค่าตอบแทนมันมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อน
ถอดใจแล้ว อืมมันทำเงินไม่ได้
ทำกันไม่ได้ใช่ครับ
พอไหมพอไหม
นี่ก็คือที่มามาก็คือที่รักชอบกันทั้งนั้น
บีบีหน่อยยังไงไอ้ของฉันอันเก่าก็บี
ครับ
ใช้ต้องใช้เออ
อืม
ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย
ไม่รู้จะเหนื่อยไม่รู้จะเหนื่อยนะครับ
<laughs>
คือพวกนี้คือพอได้ลงมือทำได้เล่นคือมันมีความสุขนะครับมันมีความสุข
เออความสุขทางใจนะ
ใช่ครับใช่อ่าถึงจะค่าตอบแทนไม่มีมันก็เป็นความสุขของ
เตอร์มันแรง
เออ
เราใช่ไหมฮะ ได้
เหมือนเรามาพบปะสังสรรค์กัน
ได้ได้มาเห็นพวกเห็นรายได้พบปะเพื่อนฝูงนะครับอืมแล้วก็ทำสิ่งที่เรารักเราชอบ
ครับ ครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ
ใช่ครับ <laughs> บั้นปลายของชีวิต <laughs> ใช่ครับ
ครับมีอยู่แค่นี้แหละ